เราก็ทำแต่ในสิ่งที่มันจะทำให้เรารวยเราประสบความสำเร็จสุดท้ายเราก็เดินไปสู่เส้นทางที่มันทำให้เรารวยเราประสบความสำเร็จมันง่ายแค่เนี้ย มันไม่มีอะไรยาก แต่ต้องทำทุกวัน
เข้มข้นมากๆเลยนะฮะทีนี้มาถึงช่วงสุดท้ายจริงๆแล้วครับอาจารย์อยากให้อาจารย์ฝากอะไรกับผู้ชมทางบ้านนิดนึงไม่ว่าจะเป็นน้องๆเยาวชนหรือว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองทุกคนที่กำลังดูอยู่ฝากข้อคิดเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้ชมนิดนึงครับ
ครับ สิ่งที่ผมอยากจะฝากน้องๆและท่านผู้ชมทางบ้านก็คือจงจำไว้เสมอว่าความจนไม่ใช่กรรมพันธุ์นะฮะพ่อแม่จนพ่อแม่เป็นกรรมกรไม่ใช่ปัญหาพ่อแม่กูจนแต่กูจะรวยแม่กูเป็นกรรมกรแต่กูจะต้องเป็นผู้บริหารให้ได้นึกออกไหมชีวิตเราเราเลือกเกิดไม่ได้เกิดในตระกูลที่ต่ำต้อยเกิดมายากจนเลือกเกิดไม่ได้แต่กูสามารถลิขิตชีวิตตัวกูเองให้ประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้เพราะฉะนั้นจำไว้เสมอว่าคุณเก่งที่สุดในโลกไม่มีอะไรในโลกนี้ที่คุณทำไม่ได้นะครับแล้วคุณจะประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่
เอาเลยครับวันนี้นะฮะเราได้แนวทางและแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตจากอาจารย์สมคิด ลวางกูลมาเต็มที่เลยนะฮะวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆครับ แล้วสัปดาห์หน้านะฮะจะกลับมาพบกับแขกรับเชิญของเราคนไหนนะต้องติดตามชมนะฮะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
จงทำทุกอย่างที่เราคิด ถ้าเกิดเมื่อไหร่เราโตขึ้นมาแล้วคิดเรามีความฝันอย่างที่ผมมีความฝันแล้วผมคิดอย่างนั้นน่ะแล้วผมก็ทำทุกอย่างที่ผมคิดแล้วผมฝันเอาไว้ มันก็เป็นจริงขึ้นมาครับ ผมต้องกลายเป็นเจ้าของธุรกิจเขาก็หัวเราะเยาะนะครับ ปีแรก100กว่าตัว ปีที่2 600กว่าตัว ปีที่3 1,350 ตัว
ไปไปไปให้ถึง ฝัน ให้ไกล ไป ให้ถึง